สวัสดีครับผมผมกบนาครับมื้อนี้ครับผมมีความฝันจากพี่สาวครับ งวดเมื่อกี้ครับเพิ่นฝันเห็นยายทวด ฝันเห็นแม่ใหญ่ครับ ฝันเพิ่นบอกว่าในความฝันนี่คือแม่ใหญ่มามาถามว่าพ่อมึงตายบ่ แล้วก็มาถามว่าเลขฝาโลงพ่อมึงเลขหยัง ซึ่ง ก็บอกไปว่าหกแปดสี่ หกเก้าสี่แล้วก็บ้านเลขที่คือหนึ่งศูนย์แปด ตัวเลขครับ เสียดายมากครับ เลขหกแปดสี่เนี่ยมันออกสามตัวตรงเลยแต่ว่ามันไปออกออมสิน ซึ่งหลายๆคนครับส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ค่อยไปซื้อออมสินธกสนะครับไม่ค่อยได้ไปซื้อส่วนใหญ่คือทุกคนจะไปเน้นเลขรัฐบาลมากกว่า ก็ถือว่าเสียดายเนาะฝันได้ตรงๆแต่ว่าเลขมันไม่ถึงเลขไทย งวดนี้ครับพี่สาวเพิ่นมาฝันอีกแล้วครับมาฝันเห็นยายทวดอีกแล้ว ฝันว่ายายทวดเอาเงิน ยื่นให้ครับ ยื่นให้กับมือเลยเด้ ยื่นให้กับมือเลย หลังจากที่เลขออกแล้วกลับมาฝันเห็นว่า ยายทวดเนี่ยยื่นเงินให้แล้วก็บอกว่าให้มึงเนี่ย ไปซื้อเลย ให้มึงไปซื้อไว้เลย อันนี้คือปกตินะครับเนาะหลายคนอาจจะเคยเห็นที่ว่าผมไปถ่ายคลิปของเมียผมนะของยายทวดนะคือเวลาไปบอกนี่คือเพิ่นจะบอกมึงกูนะครับบอกบอกมึงกูครับเนี่ยเออมึงเห็นบ่นี่มึงไปซื้อเด้อเนี่ย แกจะพูดอย่างนั้นครับในชีวิตจริง แต่สมมือเนี่ยคือเพิ่นเสียชีวิตไปปีที่แล้ว แต่นี่คือพี่สาวฝันเห็นสองครั้งติดแล้วนะครับหลังจากที่ว่าไม่ฝันเห็นเลยมาเป็นเกือบเป็นปีแล้วตั้งแต่ที่ว่าเพิ่นเสียไป ยายทวดผมเนี่ยคือแกเสียชีวิต ขอเดือนเดือนธันวาปีที่แล้วครับ ปีหกห้า และกันนี้กำลังจะครบรอบปีหนึ่งครับหลังจากที่ว่าเพิ่นเสียไป แกก็มาฝันเห็นสองรอบแล้วครับงวดนี้ฝันบอกว่า เอาเงินนะครับมายื่นให้แล้วก็บอกว่าให้มึงไปซื้อเลยนี่คือยายทวดเป็นคนบอกครับในความฝันซึ่งแกก็ยื่นยื่นเงินให้ครับยื่นเงินให้ แต่ตัวเลขครับไม่ได้บอกตัวเลขเลยแกบอกแกก็บอกให้มึงไปซื้อเลย แต่ไม่ได้บอกตัวเลขว่าเป็นตัวเลขตัวไหน แต่ว่าในความฝันเนี่ยคือ ก่อนที่ว่าเราจะยื่นเงินให้ครับ แบงค์สี เทาๆเนาะแบงค์พันแกยื่นแบงค์เอ่อแบงค์ยื่นแบงค์แบงค์พันให้ครับหนึ่งใบ แกก็บอกเอามือครับเอาเอานิ้วครับตีแบงค์พัน มึงก็ไปซื้อเด้อมึงก็ไปซื้อเลยเนี่ยมึงไปซื้อเลยเนี่ย ในแบงค์พัน ซึ่งในความฝันอ่ะพี่สาวก็เลย คิดว่า หรือจะมาเลขท้ายของแบงค์พันหรือเปล่าตัวเลขนะครับ ซึ่งปกติครับ คนที่ฝันอ่ะเป็นคนที่ มักฝันแต่ไม่ชอบซื้อเลขครับ แต่ว่าเลขออกตรงครับเมื่อกี้หกแปดสี่ออกออมสินงวดเมื่อกี้แกก็ไม่ได้ซื้อนะครับแล้วก็งวดนี้แกฝันเนี่ยหรือมันจะมา ในใบ ใบเงินหรือเปล่า แกก็ฝันประมาณนี้ครับฝันแค่นี้เลยฝันแค่นี้แต่ในความฝันคือยายน่ะยื่นเงินให้ หนึ่งพัน บาทแล้วก็บอกว่าให้มึงไปซื้อ ให้มึงไปซื้อไว้เลย ให้มึงไปซื้อเอาเด้อประมาณนี้ครับ แต่ก่อนจะยื่นเงินให้แกก็เอานิ้วชี้ครับมาตีมาตีเงินครับมาตีในตีแบบแป๊ะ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 สิครับแล้วก็ยื่นให้ พี่สาวก็เลยคิดว่าหรือเลขมันจะอยู่ในใบแบ่งพันบ่ ในความฝันพี่สาวก็มองเห็นตัวเลขนะครับ คือปกตินะครับเนาะบางคนเนี่ยถ้ามองเลขเนี่ยจะมองเห็นแค่สองตัวท้ายสามตัวท้าย แต่ว่าพี่สาวผมเนี่ยคือมองเห็นเลขทั้งสี่ตัวแล้วไหมเนาะ มองเห็นเลขสี่ตัวครับ เลขครับที่มองเห็นในแบงค์พันคือเลข สองห้าศูนย์เก้า สองห้าศูนย์เก้าครับนี่คือตัวเลขที่มองเห็น สองห้าศูนย์เก้า นี่คือตัวเลขก็เลยงงว่ามันคือหลายตัวแท้เนาะนี่ครับสองห้าศูนย์เก้านี่คือตัวเลขนะครับ แต่อย่าลืมครับอาจจะมาสองห้าศูนย์ สองห้าเก้าหรือห้าศูนย์เก้านะครับเนาะหรือสองศูนย์เก้าอีกล่ะ นี่ครับคือปัญหาถ้าหากว่าเห็นเลขหลายตัวมันก็เป็นเลขหลายหางผมจะไม่ขออนุญาตแยกเลขให้นะครับเนาะแล้วแต่แล้วแต่ว่าจะไปแยกเอาครับ ไปซื้อสองห้าศูนย์ก็ได้ หรือห้าศูนย์เก้าก็ได้ นะครับเนาะก็แล้วแต่ทุกคนจะไปซื้อครับ ผมถามอีกตอนหนึ่งครับว่าเอาบ้านเลขที่ไหม บ้านเลขที่บ้านเลขที่ที่ว่าพี่สาวฝันเห็นยายทวดแล้วก็ยื่นเงินให้ครับบ้านเลขที่หลังนั้นคือสองเจ็ดห้าครับ สองเจ็ดห้าเป็นบ้านที่ว่า ผมไปถ่ายที่ว่ามีงานศพยายนะครับคือนั่นแหละครับคือบ้านเลขที่สองเจ็ดห้า ถ้าหากว่าหลายๆคนครับถ้าหากว่าไม่อยากซื้อเลขหลายตัวเท่ากับซื้อแค่สองเจ็ดห้า ห้าศูนย์เก้า สองห้าศูนย์ ก็แค่นี้ก็พอก็ได้ครับเอาแค่นี้พอ แต่ถ้า มักเลขสองตัวก็ไปซื้อศูนย์เก้า ศูนย์ห้า สองห้านะครับเนาะเจ็ดห้าก็ได้ แค่นั้นครับ บางคนอาจจะเห็นตัวเลขแบบอาจจะสับสนก็ได้ครับแต่เวลาเลขมันออกมาเนี่ยมันอาจจะออกอีกก็ได้ ซึ่ง คนที่ฝันเป็นคนที่มักไม่ชอบซื้อเลขแต่เวลาฝันคือเลขมันออกครับแต่งวดเมื่อกี้ครับเสียดายครับเลขมันไม่ถึงไทยเลขมันถึงแค่ออมสินหกแปดสี่ งวดเนี่ย ก็เลยบอกว่า ให้มันออกเลขไทยเด้อคนนี้เด้อ บ่แน่ครับอาจจะออกหางในหางหนึ่งก็ได้เด้เพราะมันมีทั้งเลขบัตรนะครับเนาะในธนบัตรแล้วก็บ้านเลขที่ด้วย บ่แน่ครับ แต่สำหรับผมเนาะผมก็เคยไปหายายผมยายทวดเนี่ยไปหาบ่อยครับแล้วก็เลขแกก็ให้เข้าบ่อยมาก ครับหลังจากที่ว่าแกป่วยผมก็ไม่ได้ไปถ่ายแกเป็นปี นะครับเหมือนกับพ่อผมครับพ่อผมป่วยผมก็บ่ได้ไปขอเลขจากไสเลยเพราะว่า อาจจะบ่สะดวกนะครับ มื้อนี้ครับ เป็นความฝันต่องวดของพี่สาวแกฝันเห็นยายทวดอีกแล้วหรืองวดนี้จะมาอีกบ่ แต่ว่าผมอ่ะค่อนข้างที่จะบ่ค่อยฝันเห็นนะครับบ่ค่อยฝันเห็นเลยแต่ถ้าฝันเนี่ยก็ฝันไปทุกทีครับฝันแต่ว่าไม่ค่อยเห็นตัวเลขเท่าไหร่ อยากฝันครับ เวลาผมฝันนี่คือหลายๆคนเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะอยากฟังฝันผมก็ได้ ผมก็อยากฝันครับแต่ช่วงนี้คือฝันแล้วมันไม่เห็นตัวเลขสินะครับก็เลยบ่ฮู้สิว่าจังได นะครับ ถ้าฝันจังๆครับตัวเลขเหมือนกับงวดสองปีที่ผ่านมาเนี่ยฝันจังๆแล้วก็มีตัวเลขจังๆเนี่ยโอ้คือสิเข้าทางนะครับเนาะ ก็จะดีเติบอยู่เอาเป็นว่าครับก็ลองพิจารณาดูครับงวดที่สิบหก พฤศจิกายนหกหก ก็เป็นเพียงแค่แนวทางครับเป็นเพียงแค่ความฝันไม่รู้ได้ครับว่าตัวเลขมันจะออกตัวไหนนะครับเพราะว่าเลขกลมๆครับคนหมุนอยู่กรุงเทพคนบอกเลขอยู่ตรงนี้บางทีเขากับบ่ฮู้ครับว่าสิมาตัวใด แต่ก็ถือว่าดีครับอย่างน้อยก็ เป็นแนวทาง ผู้ใดที่ว่าฝันแม่นๆก็ทักมาเล่าก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับถึงแม้ว่าบางครั้งก็เลขเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็ไม่ว่ากันครับแต่สิ่งสำคัญคือผมเนี่ยคือ ผู้ใดทักมาเล่าผมก็จดไว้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 ครับไม่ใช่จดอย่างเดียวครับจดนำกับซื้อนำเห็นไหมครับช่วงนี้ครับร่อยหรอ ซื้อเลขก็อยากถือครับซื้อเลขก็จะถือส่วนใหญ่เนี่ยคือ ผมเนี่ยตั้งใจซื้อเลขสามตัว ตั้งใจมาครับ ตั้งใจหลายมันกับบ่ได้เนาะ ต่อไปเนี่ยคือ จะ ซื้อเหมือนเก่าครับ <laughs> ซื้อเก่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้กับบ่มีอะไรครับเป็นความฝันของพี่สาวทางบ้านฝันเห็นยายทวดมาเข้าฝันมาบอกเลข มึงซื้อเอาเลย มึงซื้อเอาเลยครับแกจะมักจะพูดแบบนี้เสมอกับผมไม่ใช่แค่ผมนะ ลูกหลานทุกคนแกก็บอกแบบนี้ครับแกก็พูดแบบนี้แหละพูดไปกันเองเนาะอย่าถือสานะครับเพราะว่าเป็น เป็นยายหลานกันสินะครับเป็นแม่ใหญ่ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมันซื้อได้ตัวไหนก็ขอให้ถูกครับซื้อลอตเตอรี่ไว้เผื่ออาจจะได้รางวัลใหญ่ๆกับเขาสักงวดนึง ก็แนะนำให้ทุกคนไปซื้อลอตเตอรี่และก็อย่าลืมไปตัดเล่นครับตาว่าเฮ้ามากเลยสองตัวก็อย่าลืมไปตัดเล่นสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ